ที่สำคัญน้ำนี่นะ
เดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวถ้าฝนตกมาน้ำก็เป็นคลองนั้นเอาจาก
อืม
บ่เฮ็ดคลองใส่ไก่เรือ
บ่แล้วน้ำในสางพุ่นน่ะ
อันนี้ต่อจากสางคุณ
เฮ็ดคลองใส่ไก่ด้วยเททรัพย์สินยางให้เบิ่งเนี่ยเธอบ่ยางให้เบิ่งเรือ คลองใส่ไก่ด้วยเมื่อกี้นี่ยาย
ฮะ
คลองใส่ไก่ด้วยน่ะ
อ๋อน้อยๆอะจ้ะ
เออ
นี่เด้ทุเรียนพันธุ์มูซันคิง
เออ
เออ
อืม
ไปดูในเครื่องนู้นเครื่องใหญ่นู้น
อืม
นั่นนี่
เออ
อืม
เออเนี่ยเบตง
อืม
เนาะอืม
อืม
คือมันเริ่มต้นเนี่ยมันของพันธุ์พื้นเมืองมาเลเซีย
แล้วกี่ปีมันจะได้กินเนี่ยหนู
3 ปีค่ะ
โอ้ยอยากปลูกเนาะ
อืมปลูกก็ไปปลูกที่ยากอิหยังเนาะ
เจ้าของที่ก็กว้าง
ปลูกก็ยากอะไรมือปลูกก็อยู่นี่
เออ แม่น อืม
ถ้าติดแล้วเขาดูแลจนติดว่าเตี้ย
ก็เขาดูให้3 เดือนแต่เขาวนอยู่แถวนี้เรามีอะไรโทรหา
เขาดูแล3 เดือนโอเค
อืมอืม
โอเคมีหมอนทองวะเนี่ยปลูกอ่ะ
มี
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 ชะนีก็มี
เหรอ
แล้วก็ก้านยาวก็มี
เออเขาอย่าไปปลูกใส่เนาะวะ
อืม
แล้วก็สวนนั่นน่ะ
หลังบ้านเจ้าเด้เจ้าก็เฮ็ดแม่
สวนโน่นน่ะน้ำก็มีอะไรก็มีอ่ะ
เอา สวนไหน
สวนนี้ด้วย
สวนหลังบ้านล่ะ
แล้วต้นไม้จะเอาไว้อะไรนักหนาต้นไม้จะเอาไว้ทำอะไร
มะม่วงไอ้ไม่ใช
บักม่วงก็บ่เป็นหน่วยของข่อยอ่ะ
่ อันมันเป็นสวนมะนาวด้วยตา บักนาวน่ะ เอาบักนาวทิ่มจ้ะ
ไม่ขายได้ปีเท่าไหร่ต้องถาม
บ่ได้ขายมีแต่แจกเพิ่น
เอานี่บ้าง
คือกันนั่นล่ะ
เอานี่บ้าง
แจกเบิด
อืม
กล้วยก็แจกเมื่อเช้านี้ยาย
อืม
อยู่หน้าน่ะตัดมากล้วยหอมทองเคียใหญ่ใหญ่ลูกไผ่มันมาไปบ้านแมว
เออบ่จงไว้ข่อยจักหวีแน่
อืม
เดี๋ยวข่อยจะเอาเคียไม้ให้เจ้า
แล้ว แล้ว
เออ
แล้วบางเซนเนี่ยเขาถามว่า
<laughs>
อืมข่อยคิดไว้อยู่
ดินได้ ค่า
อืม
อยู่เคียหนึ่งอยู่เคีย
ดินได้
เออโธ
หนึ่งเออกล้วย
ค่าดิน
<laughs>
หอมทอง
ได้
เออ
อืม
น้ำได้เพราะว่าน้ำเรา
นั่นล่ะ อันบ่เคยได้ขายดอก
พักแล้ว
เขาไอ้
ยาย
บ่คือกันของ
นั่นแล้วเขาเบิ่งแล้ว
เออ
อยู่บ้านน่ะบ่เคยได้ขายดอก
แล้วต้นพันธุ์ก็ดี
บ่ได้ขายกล้วย
อืม อืม
มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ติดบาง
บ้าๆก็หลาย
อืม
เออ
ก็ถาม
แม่นก็นึกว่าได้แต่ตาก
แล้ว นกเจาะ
อืม
เออ แล้วมื้อนึงเอากล้วย
กล้วยหอมทองเด้อบ่เป็นกล้วยน้ำว้า
หอมทองอะไรเคยกินน่ะ
อืม
อืม
หอมทองเคยจะได้กินบ่
บ่
เออ
ถ้าเอา
เขาให้เป็นหวีโตมากกับมีเด้อ
อืม
แบบที่มัน
<laughs>
ที่ว่าเขาขายบ้านสำโรงโค้งน่ะแซ่บนะมันเนื้อ
นั่นแหละคือหอมทองแหละ
เออ
เออมันเนื้อใหญ่ๆ
เออแต่ว่า
นี่
โค้ง
เออ
เดี๋ยวมาลงนี่ด้วยนะ
ฮะละเขา
เนี่ยจะเอามา
ๆแต่เนื้อมันก็
จะเอา
ลงเนี่ย
บ้านสำโรง
เหนียว
เนี่ย
ขุดหลุมไว้อยู่เด้จะเอา
โคกน่ะ
จะ
ๆเด้
หอมทองน่ะมาลงเนี่ย
เอามาเฮ็ดไอ้บังแดด
เออ
มีหนอมันอยู่เยอะนะยายตุ๋ยอะมาปลูกที่บ้านตลาด
แล้วเดี๋ยวน้อง
กำลังนั่น
มันปลูกนี่แหละ
อืม
มีหลายจ้ะเนาะ
ก
หนอกับพ่อมีบ่
็ว่าหลายดอกเพราะว่าที่ปลูกนี่เนี่ย
พ่ออะไรปลูกเนี่ยปลูกบังอยู่เนี่ย
บ่แม่น ของบักสันน่ะออกหน่อหลายหลายแล้วพ่อใหญ่นี่กำลังขุดสิปลูกหลังบ้าน
เออ อืม
อันนี้มันออกหน่ออยู่นะน่ะ
นอหลาย
หน่อมันหลาย
ไม่ใช่นี่เขาทางไหนเนี่ย
นี่เด้เขาตั้งนี้เด้
เด้เขานี่เด้อเนี่ย
โอ้เขามองล้อหันนะแต่
นั่นล่ะ
ขึ้นมาเนี่ย
นี่
ของแท้
นี่ล่ะ
เอานี่เสาแดนกันจ้ะ
เสาแดนเสาแดน
อ่า
แต่ว่าของอันนั้นอยู่กับยับของมาทางนี้มาทางนี้
หน้ากว้างคนละเท่าใดเนี่ย
ประมาณ20 เมตรละ
เออทอกันกับหน้าบ้านฉันนั่นแหละ20
20 กว่าเมตร
เมตร เฮ็ดห้องแถวได้สี่ห้องก็เฮ็ดอ่ะ
20 เมตรคือกว้างแท้
ของเจ้าแม่นบ่มันบ่แม่นดอก20
อ้าว
เมตรอ่ะ
ของฉันร่วมในจ้อยนั่นเลยเนี่ยผมมังในจ้อยนั่นเล้ย
โอ ของ จอยนำ
นี่เจ้าของคู่เต่านี่นี่กวางอยู่ช่วง
เออถ้าคนละ20
นี่
เมตรเท่าบ้านฉัน
อันนี้นี่เขตของเจ้าของ
แต่ก็ยาว
นี่
แม่น
ลง
แต่คือต้นมะม่วงนี่จ้ะ
เออ นั่นล่ะ
แล้วก็ไปฮอดสิได้มัน20
อืม
เมตรอ่ะจากนี้
จักไปฮอดไสบ่พอถมหอยจ้อยไปนำเนี่ย
นะ วัดได้ยี่
อืม
ถมหอยจ้อยไปนำ
ไปถมหน้าแม่มันนี่เลี้ยงซั่น
ข้างนั้นมันเจ้าของนากว้างอยู่ที่บ้าน
อ้าวเขาเห็นในหน้ากับมีเขาคุ้นดินสูงเอา
กว้าง 20 เมตรจ้ะ
เออนั่นล่ะ
อืม
แล้วบัดที่นี่
จักสิแม่นแล้วเด้อ
เพียง
แล้วเขามานี่
สวนนั่น
เออ
รวมแล้วมันเจ็ดไร่จ้ะ
มันมีนั่นฉันเอาไปลงสักเนาะสองไฮ่น่ะ
อืม
ลงสักไว้ใหญ่แล้วล่ะซ้ำนี่แล้วล่ะสักอ่ะ
แล้วก็ต้องอะไร 20 เมตร
แล้วน้ำคู่หน้านั่นก็ปลูกสักไว้ได้7 ปีละต้นใหญ่ละก็จะได้ตัดขายละ
อืม
อืมใหญ่ไว้เนาะจักปีแล้ว
แต่ว่า 9 ปีเข้า10 ปีนี่แหละ
อืมที่ปลูกไว้น่ะว่าติ
ปลูกทิ่มไว้ซื่อๆใหม่ไฟใหม่ไฟหยัง
อืม
ต้นละพัน
มันก็บ่ตายว่า
อืมอืมอืม
โอ้ถ้าหากก็ลง
สักอ่ะ
ต้นสักทนอยู่
แล้วอะเนาะ
ฮะได้บ่ต้นสากดอกต้นละพันได้บ่รู้ต้นเท่าไหร่จ้ะ
เออ น่าจะได้อยู่นะ
เออ
อืม
ต้นน่ะ
เขาขายพ่อใหญ่แหวงได้ต้นละ500
โอ้ยไปยังแหวงเราไปซื้อที่
เอ้ยแวงเอาไปขายติ
เอาแล้วก็ไปเฮ็ดขายมันหมด
โอ
บังแล้วว่าดูแลดีๆเนี่ยถ้า
้
อืม